สวัสดีครับ อยู่กับผม NTK f i z ซึ่งเราเล่น GeForce Now ไปแล้ว ก็วันนี้ก็มาถึงคิวของ Boosteroid จะมาเล่น GTA กัน ใน Smart Watch ดูเล่นได้หรือเปล่า ลองเข้ากันเลยครับ แต่ตอนนี้ภาพจะชัดกว่าที่เดิมนะ เพราะว่าใช้ iPad อัดนะ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะครับ ทุกคนเราสามารถแก้ปัญหาได้แล้วโดยการปรับอัตราส่วนครับ ทุกคนครับนี่คือ GTA 5 ที่อยู่ใน Smart Watch เล่นได้ละ นี่เลยครับแต่ทำยากมาก จะใส่ให้ดู ทุกคนก็เล่น GTA ในข้อมือได้แล้วนะครับ ผ่าน Boosteroid ว่าแต่จะเล่นทำไม เท่ ก็นี่เงี้ย ขึ้นรถก็ได้ คันไหน กดไว้
You always was on choosy, motherfucker. Oh, you balling hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on speakerphone.
ได้แล้วครับ What is that?
Instant karma, bro.
อัดคลิปบ้าง ท้อเลย นี่ครับ จะเล่นไง แค่ขยับก็ยากอะ เอาจริงเล่นขำๆพอได้อะ ก็อย่าเล่นจริงๆเลยนะครับในบท ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ GTA 5 ที่เล่น ใน Smart Watch นะ เป็นไงบ้างล้ำหรือเปล่าเทคโนโลยีอะ ก็อย่างที่เห็นนะ ตอนแรกมันมีปัญหาเรื่องอัตราส่วนภาพว่าต้องไปปรับสเกลให้มันรองรับนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ตัวควบคุมอ่ะมันจะติดกันซึ่ง ตอนนี้มันไม่ติดละ เป็นไงอ่ะ โคตรล้ำใช่ไหมล่ะ ปี 2025 กับ GTA ที่อยู่ในข้อมือ ป่ะ ไหนลองนะ คือปุ่ม RT มันกดยากไงครับ เป็นไง อีกรอบ กดตรงนี้ ไม่รู้ว่าขับรถได้เปล่านะ โอ้ย ใครมาเนี่ย ใคร Watch เจ้าของรถ Mission Fail โอ้โห แค่ควบคุมลำบากแค่นี้ก็ฝากไว้ด้วยกันนะประมาณนี้นะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ คงแค่นี้แหละวันนี้มาเล่นกันขำๆนะครับ ไปเจอกันในครั้งหน้าแล้วกันสำหรับนี้สวัสดีครับ โอเค แค่นี้แหละ